สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะสาวเฉิมกับสิพาพี่น้องนะคะเนี่ยค่ะมาแง่ไข่มดแดงก่อนค่ะก่อนสิปิดฤดูกาลไข่มดแดงเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังพอมีอยู่เนาะเถอะเนาะ
แม่น
พอดีไอ้เห็นน้องไปแง่มื้อนั้นก็ได้อยู่ค่ะสาวเฉิมก็เลยว่าพาพี่น้องมาลองหาแง่ไปน้ำนาเฮานี่แหละเด้อค่ะไปพี่น้องมาลองเบิ่งดูค่ะ
ทั้งไหนทั้งต่ำกันมาเลย
หางนี่ก้อนนี่เถอะเนี่ย
ใช่แล้ว
เนาะ เบิ่งดีๆกันตรงมันสา โอ้โห
โอ้ตึงอยู่ตึงอยู่
ตึง น่ะเห็นบ่เธอจะดูถูกก็ได้ฉันบอกแล้วเนาะ บอกแล้วถ้าฤดูกาลสุดท้ายตึงทุกทุกเม็ดทุกเม็ด อืม
เบิดบ่
แต่ใครยังไงพี่น้อง โชคดีเลยเนี่ยที่สุดเลย หางงามๆจังวะเพื่อน บุดาบุดาบุดา ไม่ได้เหมือนยังไง เออฟังแต่เสียงเลย
คนนี้ครับครั้งหนึ่งต่อกันพี่ เบิดแล้วเหรอเถอะ
มันเหมือนที่เธอ เธอเธอจำได้ป่าวว่างาบักม่วงอ่ะแค่ใบเดียวไข่โจกลงอ่ะ อืม
โอ้ตึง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 
เห็นปะ อยากแง่ไข่มดแดงต้องแง่แบบเอียงก็เถอะต้องแง่แบบใกล้ๆพี่น้องได้เห็นน้ำหนาว เห็นพ่อค้าตั้งปล่อยมันไปไป อืม
มีห้างลุ่มนี่เถอะ
แต่ว่าก็เห็นหางง่ายสองหาง โอ้
โอ้โยดเลยครับพี่น้อง
เธอมาให้หูนี่
เฮ้ยพี่ครับเห็นไหมครับโยดนึง
เห็นปะ
โอ้ตึงตึง
สุดยอดเลยโอ้ยโอ้ยเข่าเด้อเข่าเด้อ
เขาอยู่เขาอยู่ค่อยๆค่อยๆเขาเบิดเลย
มีแต่หน่วยไหนที่มาถือขึ้นมาอยู่ว่าเข่า
ปุ่นตกลงน้ำไปกินน้ำ
เนี่ยบ่ เราอยากเอานี่นะลงมาได้นี่ นี่เนี่ย
งามงาม
เดี๋ยวหาวิธีเข่าหูนี่ให้ได้ก็
เอาละเอา เอาละเอาละเขาแล้วเขาแล้ว เขาเบิดเขาเบิดเออเขา งามงามเลย
ใครตึงดีบ่กระดอเนาะเธอ
อืม ไป
จะมาเขาเลี้ยงมันปลาพร้อมเขา นี่
โอ้ได้เบิดเลย
สอนนี่ ได้หลายๆอย่าไปขายนี่หน่อยเนาะ
ได้ป่ะฮะ
มันก็หมด
เบิ่งกันครับ เบิ่งไปครับ
อุ้ยเห็นบ่เจอเห็นบ่
เนื้อขาวๆเตรียมเลยอืมไปครับ ถึงมะ เรียงเรียมมันพี่น้อง โอ้โหครับถึงแล้วถึงแล้วเออ ผู้หลังเสียงโอ้โยกเลยครับโอ้ โอ้ งามงามเลยเฮ้ยต้องเขย่าให้แห้ง ไม่ต้องเขย่าแห้งเลย โตมันอยู่ตกเอาแต่ไข่ล้วนๆก่อนเลย อ่า มาแล้วเถอะ ลงมาเลย เรือจวกมันจวกครับไป
จวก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  แล้วตายตอนจบจบเลย
อย่าตายตอนจบเด้อ นั่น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  ไปครับ
เออถ้าเบิ่งนะ จวกนี่ มีใครหรอเนี่ย
เฮ้ยไป นี่มันนี่จวกมันนี่
จวกรถละเนี่ยย้ำเนี่ยมันตึงดิ
โอ้โหจวกดี
เบิ่ง พุ่น น่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
คนน่ะ
พุ่นน่ะ มันไปอยู่ใบไหนบุเนี่ยมันบ่จะได้เนี่ย ตั้งหลักไม่ก่อน
ไปครับ ไปนะครับตายตอนจบอยู่ปะ โอ้เขาเขาเขา
โอ้ยนี่แหละมัน เขาเนี่ยแต่ว่าใครน่ะกันซ้อนบ่
เขา ไปครับบางครั้งนี่พี่น้องโอ้มีอะไรน่ะเด้ หางบักไข่บักไงเลย
โอ้ย
กูน่ะเห็นมั้ยน่ะ
อืม
อ่าเห็นมั้ยน่ะ
เอาแบบนี้ก่อน
อืม
บ้า โอ้พี่น้อง
โอ้ยรุ่นเป็นทรายเป็นทรายเลย
ดูพี่น้อง อ
ค่อยๆเขย่าค่อยๆเขย่า
ืม
พูดน่ะพูดน่ะ
ครบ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 ประมาณน่ะพุ่นน่ะ โอ้ยเออซูมให้พี่น้องเบิ่งอยู่ป่ะน่ะ
ไม่ได้ซูมเถอะมันไก่
มึงรู้ป่ะ
ไปครับพี่น้อง
อืมอืม โอ้ยบ่ได้หมดง่ายๆเถอะ
จวกเลยนี่
ดูป่ะน่ะ
อ่า
น้องว้าวใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ย
หน่อยๆครับสุดยอดครับพัง
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
นู่นน่ะยังมาเบิดเด้อหรือผักถึงโอ้ไข่ตึง
จังว่าล่ะใบเดียวเจ้ากะใบเดียวเจ้าก็ยังเจอประวัติมันล่ะ
นู่นน่ะ
ใบเดียวเจ้าก็เวิงเวิงหลง เห็นบ่พุ่นน่ะโอ้ สอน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  อืม
ขออีกเถอะขออีก
ทั้งนี้ให้งามเนี่ย มึงจนบ่แตกง่ายๆนะเธอว่าบ่เอา เห็นบ่พุ่นน่ะเหมิดน่ะ
ได้ครับไปนะครับ
อืม อืม
บุดเดียวพี่น้อง
งามนี่
บุดเดียวครับไปครับ
อื ม
อย่าตายตอนจบนะ
แค่นั้นล่ะ เอา
ไฟไฟไฟ
ตื่นเต้นกระดอกกระเดือกเว้ยใครอหย่างมากคักนี่เออถ้าได้ตนเอาลงมันเด้อเถอะพุ่นน่ะ
พี่น้องพูดนะ
โอ้พี่น้อง
ยังเหลืออยู่ครับ
เคิมคุเลยเนี่ย
ไปครับ นี่พี่น้องงาม
เราก็ไปขายแบบสดเลยก็ได้เนาะเธอเนาะ ขายสดเลยก็ได้นะเขาได้หลายอีกอ่ะนั่นคือต้นนี้เบิดเดียวเบิดเดียวมึงดูพี่น้อง โอ้ เบิดเดียวค่ะเบิดเดียว
ไปครับ ขึ้นต้นไม้ก็มีครับบัดนี้เนาะ
ไม่เป็นไรเถอะ
เขาเขา แหวนเฮียเซลซ่าอีลุมน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ส่ง ไปพี่น้องยางเลาะไปน้ำอุ้มนี่ครับต้องมีล่ะ มีบ่ โจกบ่ โอ้ถึงอยู่ดีนะเด้อ
มีอยู่แต่ว่าเท่าไหร่
เป็นยังไงเด้อ
เป็นมาโจกโจกเลย น่ะ อืม เป็นไม่เป่งเนี่ย
ว่าเป็น โอ้โจกโจกอยู่ ลงมาเดี๋ยวก่อนเด้ออุ่นหางหนึ่งพี่น้อง ดีอะขาวดีงามอยู่เหมือนกัน
เอองามอยู่ดิ กระสนนี่ยานจะหมดดำ
โอ้
โอ้มดดำอีกนั่นเห็นนะโอ้ย
หมดดำ
ใครผ่านใคร โอ้ยมดดำนะ
หมดดำ
เบิ่งพี่น้อง คนสิปีนต้นไม้พุ่น ตีนไปแง่หางนั่นเด้อค่ะพุ่นน่ะคนต้นยังเถิงพุ่นน่ะค่ะงามงามมึงดูค่ะ เบิ่งดูพี่น้อง คือบ่เถอะ ฮะ แปวแวว เพิ่นแง่ล่ะค่ะ ฝาว
เป็นต้นไม้ฟรีเนี่ย เลือกบอกมาเถอะ
<laughs> เลือกออกก่อน อันนี้ออกก่อนค่ะ อืมตบแม่เป่งนี่
เนี่ย
เพิ่นลอย
งามตัวงาม
ต้องเอากระสอนมาพร้อมมาได้นะลืม กระสอนกระผ่าแล้วเถอะ
ออกปะ
ที่จริงน่ะเฮ็ดแบบนี้สูตรนี่น่ะมดน่ะสิยังดีแต่ว่าเอาไข่ยากกว่าไปว่าแบบอิหยังก็
แป้งดิ
แป้งด้วยน่ะคันแป้งนี่ไข่ตรงไข่ตัวไอ้อิหยังก็เพิ่นเอิ้นน่ะไข่อันไข่ตึงๆเนี่ยโหโคบแล้วน่ะเถอะน่ะ
แม่นครับ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวรูดออก
ออกทีละหน่อยไปค่ะเอากระลูดออก
อืม เสียจุ่มไหม
อืม สอนบ่ค่ะ เอาถุงมาให้เราแล้ว
โอ้ยจะไข่มดแดงว่า <laughs> โอ้เตรียมเลยเตรียมผ่าเลยฟันออกนะไข่ตึงๆ
สอนนี่ เป็นไข่มด
ตึง ตึงดีเนาะ
แค่นี้ก็จะมืดแล้วเนี่ยค่ะ งามงามเบิ่งอีกส่วนหนึ่งอีกรอบเดียว พอเลย
เบิดเลยเนาะ
อืมมืดล่ะ
เอาจะไข่ออก
โตกับบ่ค่อยหลายเพราะว่าขนาด อันนี้อย่างก็ล่ะค่ะมีแต่ไข่เนี่ยบ่คือไข่รีบเด้บ่คือไข่อันนั้น ไข่ผาก มึงเด้อบัดเนี่ย สาวแม่นี่ออกก่อน อืม คัดแยกเลย อืม เบิ่งค่ะ เราจะใส่รวมกันแล้วบัดนะเธอเนาะฉันยังไม่ได้ล้างเด้
ไปรู้เลยเถอะ โอ้งามดีเนาะ
งามบ่ค่ะอาจารย์ให้ฉันไหมซะ
นี่ อืมตึงๆพี่เนาะ
อืม งามคักเนาะ
โอ้มันไหลตัวนี้
คันแม่นว่าหางที่ว่าจะเสริมขึ้นต้นไม้น่ะเอาเธอได้ทายป่ะเธอ
ไทยแต่มัน
หางที่ฉันขึ้นต้นไม้น่ะ
ฝ้าไปปั้นหมดออกเถอะ
อืมพี่น้อง โจกโจกหลงน่ะโจกหลงใส่เจ้าของบ่เข้าอันถุง
เตรียมตัวพร้อมดิ
อืม
เนี่ยยุ่มยุ่มหาสิบ
อืมเดี๋ยวนะค่ะ
ตองครับ นี่ งามดีเนาะ
งามกระดอพ่อพี่น้องมึงดู
ว่ามีโตปนเลย
แล้วเราลองไปสั่งมึงเนาะเอาได้เขาได้เนาะเธอเนาะ
อืมหล่นจาน น้ำพร้อม
งามบ่มีแตะไคร้ตึง
สาวอยู่ไม่เบิด แล้วเขากวางเอานะเถอะ เอาคีบออกเดี๋ยวเขาเรียกออก
ๆอืม
หากินครับพี่น้อง
หากินนี่ล่ะพี่น้องบ้านเขาน่ะค่ะเห็นปะได้กินมาทุกอย่างแล้วเถอะเนาะ มึงจะเอานี้ออกก็มันเนี่ย
ลองไปเถอะ
กองออกก็
อืม หยิบไข่ออกนี่ กว่าสิได้กินเนี่ยวิธีไปหันนี่เลย
นี่พี่ทันแต่ว่าผู้เปิดเอาเป็นนะเพิ่นใส่แป้งไว้แล้วเนาะเธอเนาะเพิ่นใส่แป้งแล้วก็โจกของเลย
มาสู่กับมดแดงปานใดติเถอะ
เป็นผสมเป็นได้กับมดแดงแต่ว่ามื้อนี้กินง่ายอยู่ มื้อนี้กินง่ายอยู่ค่ะ
เลือกเอาครับ
บ่ค่อยเหี่ยหลายอีก
นี่ตองแล้วบัดนี้
อืม
อืมใจตอนจบดิ
เหี่ยถิ่มนะเสียดายนี่ เราเสริมว่าเหี่ยหลายอยู่ แถมยังมาเหี่ยตอนสุดท้ายอีก อืมใส่นี่ก่อนเดี๋ยวเราจะมาแยกนี่อีกเนาะ
อืมเดี๋ยวเอาเอากินเกลี้ยง
ดูดิ นี่ไปสิ
ได้เพิ่นน้ำเลยบ่นี่
น้ำแล้ว
อ่า
เอาน้ำมาใส่อันนี้มาอีกก่อน โอ้ยโอ้ย
อืมโอ้ย
มาตายตอนจบก็ได้เด้
อืม
นี่ก็ไปผสมใส่กันละค่ะน้ำมาใส่กันได้หน่อยนึง
อันนี้เลือกขี้เหนียวออก
เลือกดีๆกันมันนะค่ะแล้วก็เงี้ยออก เพราะว่ามันจะมาป่นอยู่กับอันโตแม่เป้งนี่นะ ส่วนนั้นก็มีแตาหางง่ายๆว่ามีแต่มดดำเนาะเธอเนาะ
จะมดดำครับ
อืม ก็เป็นเอา
มดดำมันคิ้วครับ
มดดำมันขิวกินไม่ได้
แล้วมาปนกับมันเหนียวบัดเลย
ถ้ามันเจอกับหมูนี่มดมดเลยนี่ หมูแสบๆนะ ไอ้เททิมแต่ว่าก็ในมดดำมันจะมีแม่เป้งนะค่ะเนาะเธอเนาะ
แม่น
ในมดดำมันจะมีแม่เป้ง อืมคันเป็นอันน้ำมันร้อยไหลก็นี่นี่ แยกแม่เป้งไว้สักนิดนะคะ
เป็นมันดีนะเพิ่นว่า
มัน เรื่องคนมันเอง สร้างแต่แม่เป้ง แม่เป้งไม่เนี่ยเดี๋ยวจะขัวกิน มันจะขัวแม่แม่เป้งกิน อืม อืม มาเม่งมัน เอาออกกันใช่ละ ใช่ละมึงนี่
เห็นไหม
เดี๋ยวฉันไปใส่น้ำกันอีก แยกแม่เป้งออกก่อน ถึงกับเบิ้งขี้กระเงียน้ำค่ะ
ก็สิได้กินนี่ครับพี่น้อง
กินรสก็ได้ขนาดนั้นครับว่านี่เธอเสริมอยากให้เฮ็ดให้พี่น้องนั้น เบิ่งงามๆน้ำกันว่าผลงานเฮาที่เฮาไปหามาน่ะ งามอีหลี เด้อนี่ อืม แม่เป้งนี่อย่าเพิ่งปนมั่ว อืม
อืมเบิดแล้วบัดเด้อวันนี้
หยัง
ไปเลือกเอา
นิดนึง จะเอาซุมนั้นไปใส่กัน อืม อืม พอหลับนะ
นี่พี่น้อง
นอนเถอะนะ โอ้ยขี้เกียจลงมาอีกแล้ว
อืมเขี่ยออก
เคลียร์ออกก่อน อืม อืม
อืมอืม
อืม งามนี่ปะเนี่ย ดู โอ้ยสิล้างอีกหน่อยนึงแต่เอาน้ำกินมากันปะเนี่ย รู้สึกสิล้างน้ำสุดท้ายละ ให้มันสะอาด อันนี้แม่เป้งค่ะแยกไว้เรียบร้อย อย่าไปเอาน้ำกันนะค่ะ
นี่
ล้างอีกน้ำหนึ่งพอปะเนี่ยค่ะ สะอาดเรียบร้อยแล้วล่ะที่จริงพวกไอ้ ไข่มดแดงเพิ่นก็บ่สกปรกดอกเนาะเธอเนาะเพิ่นอยู่ที่สูงแล้วก็เพิ่นห่อหุ้มดีเสริมคิดว่าบ่มีอิหยังเข้าไปได้นะ
เข้าไปได้พยุมหมอ
อืม แบบว่าอิหยังก็ขี้ฝุ่นอิหยังสินะเธอ โอ้ โห ดูโอ้ยอิหยังดำๆแวบๆไม่เป็น
อืมเอาเลยเถอะ
โอ้เงาเจ้าของ เงาเจ้าของในกะละมังว่าที่หยังดำๆสั่น
เสียบแล้วนะครับเอาได้ละ
อะไรนะเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
อืมนะ ปึ๊บ ปึ๊บอืมเห็นปะเนี่ย สิเป็นเล็บอัน อืม นี่เห็นปะอันนี้ก็ใส่ประโยชน์ได้ดีเนี่ยเธอมือเขาเนี่ย สิว่าโขโคบลงสิตัวโมสิติดอยู่นี่ แต่ว่าออกเกลี้ยงไรเท่าล่ะสิบ่มีรสหมดน้ำเนี่ย หน่อยนึง สาวแหงบ่ได้ค่ะไข่สิแตก ไปซีดเบ็ดก็กินดีเด้อเนี่ยเนาะเธอเนาะ
อืม
ซีดเบ็ดก็กินดีค่ะ
อันนี้กินดีก็ไข่เลยไม่เป้ง
หืม แม่ไปเอาไข่มดไปแล้วมันกินดีนะ อืม ตรงตรงอันนี้กัน
ได้ครับพี่น้องอย่าความชิมด้วยนะครับ
เนี่ยเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะแบบเนี้ย ผลงานก็สุดประทับใจเลยนะเห็นว่ามีปีกกันนั้นเยอะ
ยังไง
มันเสียวกัน
อืม สุดท้ายแล้วครับ
ปึ๊บ อืม ดูไข่หมดนะ
นี่พี่น้อง
โอ้
ผลงานเนาะ
โหผมผลงานเอาด้วยค่ะ
จานบักไงนึงครับ
จานบักไงเดี๋ยวสิไปสั่งล้างมันกันเลยจะขีด อืม
เท่าไหร่เถอะ
หกขีดหักจานออกขีดหนึ่งนั่นแล้วเนาะ
อืม ได้หา
ได้ห้าขีดโอ้ได้เครื่องโหล
เป็นเสียบไหมนี่ใคร
ได้เครื่องโหลมึงดูพี่น้องกูนะค่ะ
พี่น้องผลงาน
นี่พี่น้องมาเบิ้งไข่ค่ะงามนี่ เธอได้พี่น้องเบิ้งนี่ปุ่นน่ะ
นี่ครับใครเป็น
ไข่อัวรั่วดีค่ะเลือกย่างสาและนี่แม่เป้งเนาะค่ะไปจะก้อยใส่กันหรือว่าสิมกสิยังกระเสียบเด้อค่ะไข่มดแดงถ้าเครื่องโหลนี่ซุมื้อนี้นี่ราคาเท่าไหร่บุค่ะจะสึงกับบ่รู้เด้เนาะถ้าไม่ไปซื้อกิโลละห้าร้อยอีหลีกะบางทีก็โลละพันก็ยังถึงเด้อค่ะไข่มดเนี่ยเว้าบ่ได้เด้อค่ะนี่ก็เงินสี่ห้าร้อยพุ่นเด้อเนี่ยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะถ้าเสริมก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้านสวัสดีครับ
เฉิมฮักพี่น้องนะคะ